นั่นนี่เหมือนเสียงผัดกระทะ
กรูกรูกรูเงี้ยอันนี้ใช้เครื่องซักผ้ายี่ห้ออะไรกันเหรอ
เออก็คือ อันนี้ก็คือเห็นด้วยครึ่งหนึ่งแต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยคือหนูรู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่าผ้าคลุมเครื่องซักผ้าไหมลูก
อ่ะแล้ว โอ้
กลับมาอีกครั้งกับรายการชิงช้าสวรรค์
ชิงช้านั่นแหละ
ไม่เพราะเรามีครูสลาม
แย่มาก
ไม่ใช่เอาวันนี้คือ New Talk เหมือนเดิมแต่ว่าเรากลับมาในรูปแบบของการโต้วาทีอีกครั้งหนึ่งปรบมือ โดยหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราได้ทำการไปถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้แล้วเอาจริงๆจะบอกทุกคนกันว่าก่อนเราจะทำคอนเทนต์กันทุกเทปอะเรามีการคุยกันว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนซึ่งหวยอะ ก็จะมาออกทีมเดิมตลอดไม่รู้ทำไม
เดี๋ยวเทปหน้าเปลี่ยนมั่ง
หัวข้อในวันนี้คือ เครื่องซักผ้าติดตั้งตรงไหนกันระหว่าง ในครัวอ่าบริเวณเคาน์เตอร์ครัวกับตรงระเบียงอ่าใช่ก็น่าจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ใครหลายคนที่จะซื้อคอนโดเนี่ยก็ชั่งใจว่าเอ๊ะฉันจะซื้อคอนโดที่เขาทำที่ติดตั้งเครื่องซักผ้าที่ระเบียงมาให้หรือว่าจะเป็นในเคาน์เตอร์ครัวอย่างเดียวอ่ะก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกันมาโต้วาทีเถียงทะเลาะกันไปกันเลยจ้า
ระเบียง อืม
มาเริ่มกันเลย
คือเมื่อกี้จะตบมือไม่ตบมือเอายังไง
เอเนจีแปลกมาก
เอางี้ช่างมัน อ่ะเริ่มเลย
อ่ะ
มาเริ่มกันเลยฝั่งเราก่อน
อืม
อืม
เครื่องซักผ้าในครัว สะดวกต่อการใช้งาน
ถูกต้อง
อืม
มันยังไงพี่จี
ยังไง
เอา
อ่ะสะดวกยังไงไหนว่ามาเซ
อ่าเริ่มเลยก็คือเวลาเราจะซักผ้าใช่ไหมเวลาเอ่อจะขนผ้าต่างๆมาซักผ้าเนี่ย
อืม อืม
คือคอนโดอ่ะ
แบบ
ปัจจุบันอ่ะพื้นที่มันไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมห้องเริ่มต้น
มันก็สามารถใช่สามารถขนผ้าไป ใช้งานเครื่องซักผ้าได้ง่ายไม่ต้องแบบยุ่งยากออกจากระเบียงใช่
อ๋อไม่ต้องหอบห่าน
ใช่
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วถ้าฝนตกมันเปียกนะถ้าเราออกไปซักผ้าอะไรเงี้ยหน้าฝนน่ะ
ไม่ ไอเรื่องประเด็นคือเราจะกางร่มตรงระเบียงทำไม
อ๋อ อยู่คอนโดเลยวะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปหมายความว่า
ซักผ้าไป
เวลาที่ฝนตกแล้วแบบเฮ้ยฉันต้องซักผ้าวันนี้แล้วมันตก
ใช่
ใช่
ทั้งวันมันออกไประเบียงก็ไม่ตอบโจทย์
ใช่ ใช
ใช
อ่
่มันกระเด็นนะน้ำ
่ มัน
า
ฝนน่ะ
สะดวกต่อการใช้งานจริงๆ เวลาเราจะทำแบบกับข้าวนู่นนี่นั่นทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ซักผ้าไปด้วยได้
ใช่เอ้า
อาจจะมีบางทีที่เธอ
หมายถึงว่าไม่เสียเวลาที่ต้องเอาผ้าออกไปข้าง
อ่า
ใช
นอก
ไม่
่
ฉันขอหักล้างสิ่งนี้นิดนึง
หักไปเลยแม่
เออ เอองั้นนี่ก็รู้สึกว่าการที่มันอยู่ตรงระเบียงมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่ว่าเห็นด้วยเรื่องที่แบบว่าอ่ะบางวันฝนมันตกทั้งวันมันก็อาจจะมีสาดเข้ามาบ้างแต
อืม ใช่
่
ยังไง
มันก็ไม่ได้สาดเยอะ
จริงจริง
Energy เขา
ก็เลยรู้สึกว่า อ่ะมาสะดวกยอมรับแต่ตรงระเบียงก็ไม่ได้ลำบาก
อืม
แค่นั้นฉันบิวจะพูดแค่นี้
สี่ห้องหล่อนไม่ใช่หนึ่งร้อยตารางเมตรสักหน่อย
อ่ะก็เป็นว่าเดี๋ยวสรุปให้ก็รู้สึกว่าในความสะดวกนั้นมันก็สะดวกกว่าจริง
อ่ะ โอเค
อืม
อืม
แต่ตรงระเบียงมันก็ไม่ลำบากขนาดนั้นแต่เห็นด้วยในเรื่องของความว่าเออบางทีฝนมันตกฝนมันสาด
อืม
อืม
การที่ซักผ้าในครัวได้ก็เออตอบโจทย์เหมือนก
สบายใจ
อุ้ยอีกัอันนึงเวลาแดดร้อนมันร้อนระอุข้างนอกอ่ะ
น เออ
อยู่ในทะเลทรายเหรอ
นี่มีปัญหากับสภาพอากาศนะเนี่ย
ร้อนระอุ
แล้วแบบบางทีอะผ้าไปเยอะใช่ไหมเราแบบต้องใส่นานอะไรอย่างเงี้ยมันร้อน
อ่า
ผ้ากรอบเหรอ
เดี๋ยวพักก่อน
โอเค
อ่ะก็เป็นเรื่องของความสะดวกในเรื่องของความสภาพอากาศต่างๆเพราะว่าเราอยู่ในห้องของเราก็ทำได้เลย
มันร้อน ใช่ใช่ใช่ อืม
อ่ะประมาณนั้น
ชิลอ่ะไปต่อ
อ่ะทีนี้ประเด็นต่อไปที่เราจะมาถกเถียงกันก็คือนี่คิดว่าเครื่องซักผ้าที่ระเบียงเนี่ย
อืม
มันลดเสียงรบกวนขณะที่เครื่องซักผ้ากำลังทำงานได้
อืม
อ๋อ
สิ่ง
อ่ะว่าไป
อ้าวเริ่มเคิมแล้วมึงเคิมแล้ว
<laughs> ไม่ได้เคิร์ฟเขา
เออ
แล้วถ้าสมมติว่าเราวางเครื่องซักผ้าไว้ที่ระเบียงอะ
แบบรับรู้ อือหือ
เวลาที่ตัวเครื่องทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราปิดประตูปุ๊บจบ
อ่ะ
ชิลเปิดเพลงอะไรก็ไม่ต้องตัวรบกวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าวางใน
อ่า
ในไหนนะ
ในครัวในเคาน์เตอร์ครัว
ในครัวข้างล่างอะมันแบบครูครู
<laughs> คือเสียงตอนปั่นแห้งถูกไหมเราใช้เครื่องซักผ้าแบบสองถังเหรอ
ครู แล้วเนี่ยไหนจะเสียงผัดกระทะครูครูครูเงี้ย
<laughs>
เอ้ยมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ enjoy
นี่ก็รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยตอนที่ปั่นแห้ง
จริง
อืม
เสียงค่อนข้างดังแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนติ๊ดตัดติ๊ดตัดบางทีเนี่ยเราวันหยุดอาจจะอยากแบบเฮ้ยซักผ้าไว้แล้วก็มานอนอีฟนอนเอนกายในห้องแล้วบางทีบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นครัวปิด
เออ จริง
อ่าการที่มีเครื่องซักผ้าไว้ข้างนอกเนี่ยก็ทำให้เสียงรบกวนเนี่ยมันลดลงเราก็สามารถที่จะซักผ้าทิ้งไว้แล้วก็ไปนอนงีบพักผ่อนเอนกายได้
อ่า อืม ใช่
อืม
นอนงีบอะนอนได้แต่สมมติว่าถ้ามันไม่มีเสียงอะเราก็จะนอนไปทั้ง
อืม
ไป
ทั้งวันทั้งคืนเลยนะแล้ว
ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เรา
โดยที่ผ้าไม่ได้ออกมาเหรอ
ใช่
เออว่ะ มันก็มีเหตุมีผลนะ
อ๋อ
การที่เขาออกแบบเครื่องซักผ้ามีเสียงอ่ะเพื่อให้เราเราอ่ะได้รับรู้ว่า
ใช่
ซักถึงไหนแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
ว่าเออตอนเนี้ยอบเสร็จแล้วนะตอนเนี้ยซักเสร็จแล้วนะจะได้เอาผ้านั้นอะไปทำไปตากต่อหรือว่าไปเก็บพับต่อมัน
ใช่
มา
เป็นมันเป็นเขาออกแบบมาอยู่แล้ว
อ่ามันเป็นฟังก์ชันที่เขา
เราประทานกลับบ้าน
เขาคิดมาแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยเราจับเวลาได้
อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่า บางบางไทยอ่ะอาจจะครัวอาจจะไม่ไม่ได้ปิดอ่ะแต่ในปัจจุบันน่ะก็หลายๆที่ก็เป็นครัวปิดอะไรอย่างเงี้ยทั้งไม่ว่าจะเป็นแบบปิดด้านหน้าหรือว่าปิดตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะไปงีบจริงๆอ่ะห้องนอนมันก็จะกั้นด้วยประตูอยู่แล้ว
อ่า
อ่าใช
อ้าวมันเลยเป็นสตู่ดิโอไงนี้
เออขอโทษที่อยู่ห้องเล็ก
อ่ะโอเค
เออ
เดี๋ยวสรุปให้อันนี้รู้สึกว่าจริงการที่เครื่องซักผ้าอยู่ในครัวและมีผนังกระจกที่เป็นห้องนอนกั้นเนี่ยอาจจะช่วยได้อะไรอย่างนี้แต่ก็ยังรู้สึกว่าการเอาไว้ที่ระเบียงเนี่ยมันก็ลดเสียงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่า
อืม จริงคือเสียงใน
แต่ก็
อืม
ห้องก็เยอะพอแล้วนะ
อยากจะตอกย้ำว่าเขาออกแบบเพื่อเสียงเพื่อ
ลดเสียงมาแล้วมันไม่มีเสียงหรอก
ฉันหมายถึงเสียงตอนปั่นแห้ง
มันไม่มีไงไม่มีไงซัก
กรูด
อ่ะ
อะไรอะซัก
อ่ะมึงทำเสียงสิ
กรูด
โอเคค่ะมาในหัวข้อที่สาม
อืม
อืม
ก็คือเครื่องซักผ้าในครัวเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบและเป็นสัดส่วนมากกว่า
อ่ะยังไง
ว่ามาละ
เพราะว่าอ่าถ้าไปอยู่ตรงระเบียงอะเหมือนเราอะไปกินพื้นที่ตรงระเบียงไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
มันเป็นติ่งติ่งอ่ะ
อืมมันเป็นติ่งๆ
รู้สึกเป็นติ่งติ่งมันไม่เรียบร้อยอ่ะ
อื
ใช่แต่ถ้ามันอยู่ตรงเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยเรียบๆเป็นระเบียบอยู่
ม
เพราะเขาแบบ
สัดส่วนเดียวกัน
เหมือนออกแบบเฟอร์นิเจอร์ built-in อ่ะให้เหมาะกับเครื่องซักผ้าไว้อยู่แล้วหากไปอยู่ระเบียงอ่ะบางทีอ่ะฟังก์ชันของระเบียงสามารถใช้ได้มากกว่าซักผ้าอีกนะ
ใช่
อุ้ย
ถูกต้องใช่
การจงจัดทรงจัดสวนถ้ามีวิวดีๆอ่ะนะแบบนั่งทำเป็นโต๊ะเล็กๆจิบกาแฟ
มันสุดในอก
ใช
หรอ
่
มูดดีมาก
อืมมันก็จริงมูดดี
แบบบางทีเราอยากออกไปชมอะไรนอกระเบียงเป็น
ชมอะไร
หรือว่า
ไป
ชมนกอะเหรอหล่อนกลัวนก
หรือว่า
หรือว่า
เฮ้ยแพ้เลยอ่ะ
ถ้าใครสงสัยว่าไปกลัวนกยังไงให้ไปดูซอยยิก
เออ เออ
เพราะว่าเจอนกแล้วกรีดทั้งเทป
ชมนะ
หรือว่าบางครั้งเราก็อยากไปสัมผัสกับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ข้อดี
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ข้อดี
เราจะแพ้นะ
อ่ะยังไง
ก็เหมือนแบบสมมติเราจะออกไปชมวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีเครื่องซักผ้าเฮ้ยรบกวนนะ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะบางทีซื้อคอนโดสูงอาจจะอยากออกไปดูวิวและเครื่องซักผ้ามัน่
ใช
ถูก
เสี้ยนตาอะไรอย่างงี
ใช
ถูกต้อ้
มันไม่ดูวิวจากห้
่
ง
ก็ให้เขามาอยู่ตรงเคาน์เตอร์ครัวที่มันมีความเป็นระเบียบ
องนอน
อ่าโอเค
เรียบเนียนสวยงาม
ขอแย้งหนึ่งเรื่อง
แย้งไปเลย
นี่รู้สึก <laughs> จะไม่ทำอะไรเลยเหรอแล้วนี่รู้สึกว่าเคาน์เตอร์ครัวถูกต้องออกแบบมาเพื่อใส่เครื่องซักผ้าได้มันดูเป็นระเบียบจริง
อืม
อืม
แต่ระเบียงคอนโดเองบางที่ก็มีการออกแบบพื้นที่ใต้คอมเพรสเซอร์แอร์ให้วางเครื่องซักผ้าเช่นเดียวกัน
จริงไม่รกสายตา
และก็มี grille ปิดด้วยนะ อย่างเช่นที่คาวาเฮาส์ของเราเดี๋ยวขึ้นภาพไปดู
เออ
ซึ่งไม่รู้ว่าภาพมันมาจากไหนด้วยเดี๋ยวหาให้ <laughs> ขึ้นภาพไปดู เขาจะมีเหมือนเป็นแบบประตูตะแกรงปิดและเครื่องซักผ้าเอาไปไว้ข้างในได้อะไรแบบนี้
อ่าเหมือนกรอบเหมือนกรอบ
ก็เลยรู้สึกว่าในประเด็นที่ความเป็นระเบียบเป็นสัดส่วนน่ะ อ่ะโอเค ในเคาน์เตอร์ครัวอันนี้ชนะไป แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เครื่องซักผ้าที่ระเบียงแล้วก็อยากได้ความเป็นสัดส่วนด้วยเนี่ย
อืม
ก็ลองเลือกคอนโดที่เขามี grille ปิดมาให้ก็ได
อืม
อื้ ม
แต่อันนี้อ่ะแอบเห็นด้วยอย่างหนึ่งกับกับน้องว่า ระเบียงอ่ะบางทีเครื่องซักผ้ามันเสี้ยนตาจริง
อืม
อืม
อืมบางทีมันเสี้ยนตาจริงคอมเพรสเซอร์แอร์แขวนไว้แล้วด้านบนหมดแล้วหมดแล้วข้างล่างหันไปปุ๊บเอ้ยเครื่องซักผ้า
แล้วเครื่องซักผ้ามันใหญ่เนาะ เหมือนเป็นแบบช่องไอที
ช่องช่องอะไรนะ
ช่องไอที
อ๋อเหมือนว่างานระบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอ่ามันก็มีความเสี้ยนตาอ่าอ่าอ่าโอเครินให้รินนี้ให้นางเถอะอันนี้ก็ยกให้อ่าโอเค
อ่า อ่าก็ได้
เย่
มาทางฝั่งนี้กันบ้างค่ะ
อ่าหัวข้อถัดไป
อ่ะถ้าสมมติว่าวางเครื่องซักผ้าที่ระเบียงเนี่ยบอกเลยว่าง่ายต่อการบำรุงรักษากว่า
อ่าว่าไปยังไง
อะยังไงคะ
<laughs>
ก็คือถ้าสมมติว่าวางในเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเวลาที่มันพังหรือว่ามันเกิดเสียขึ้นมา มันต้องเหมือนแบบ
อ๋อดึงออกมาเพื่อที่จะมีการซ่อมด้านหลัง
ยึงมาทั้งยวงอะไรเงี้ยที่ออกมา แล้วมันเหมือนแบบมันใช้สายไฟร่วมกับอย่างอื่นเยอะมากอะบางทีมันก็อาจเป็นช็อตชี่
อ่ะ ช่วยแปลให้คุณผู้ชมฟังด้วยคือนี่ภาษาภาษาของเราเนี่ย
ชอตชี่คือ ชอชี่แปลว่าช็อต
<laughs> โอเค
ช็อตหรือว่ารวนได้แล้วแบบบางทีถ้าสมมติว่ามันอัดอยู่ในกล่องตรงนั้นอะอาจจะร้อนนะเวลาที่ทำ
ทำความอ่าใช้งานอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่มันอาจจะร้อนก็ได้นะแม่แต่ถ้าสมมติว่าเราไปวางระเบียงโล่งๆเงี้ย
มันก็จะระบายอากาศ
เวลาที่ พังหรือว่าเสียหายอะไรเงี้ยก็ซ่อมง่ายกว่าไหม
อ่าอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเกิดน้ำรั่วขึ้นมาในเคาน์เตอร์ครัวนี่คือตัวเคาน์เตอร์จะพังไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอะไรนะ
อ่ะยังไง เออ มันก็จะ จะทั้งหมด มันก็จะกันทั้งหมด
<laughs> เออแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ระเบียงอ่ะนะเกิดน้ำรั่วหรือว่ามันเกิดว่าท่อมันเกิดแตกอะไรอย่างเงี้ยตัวระเบียงมารองรับน้ำได้อยู่แล้ว
อืม ใช่เพราะว่ามันก็จะมีอะไรนะ
drain ตัว drain ตัว
อ่านั่นแหละ
drain น้ำอยู่แล้วตัวระเบียงตัวตะแกรงตัวท่ออะไรอย่างงี้ฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าการ
อืม
maintenance การบำรุงรักษาในกรณีที่เกิดว่าเออมันเกิดจะแบบเสียเสืออะไรขึ้นมาตรงระเบียงอาจจะง่ายกว่า
เออติดตั้งอะไรเงี้ยง่ายกว่า
อ่า
อ่ะ เห็นด้วยอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้าอันนี้เล็กน้อยก็คือถ้าท่อมันรั่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
การการที่แบบเครื่องซักผ้าอยู่ตรงระเบียงมันก็เดรนน้ำได้ดีกว่า
มันดีกว่า
อืม
แต่ เราคิดว่าการซ่อมบำรุงหรือ maintenance นั้นนะ อยู่ตรงครัวก็ไม่ได้ไม่ได้ยาก
ก็ ก็ไม่ได้แย่อืม
ไม่ได้ยากในการซ่อมบำรุงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่จะซ่อมเครื่องซักผ้าได้ก็ต้องเรียกช่างมาซ่อมอยู่แล้ว
ฉันทำเอง
อ๋อเธอเป็นคนเก่ง
ช่างอ่ะก็จะเป็นคนดึง
ช่างเป็นคนดึงนะ
อ๋อ
ช่างเป็นคนดึงต่างๆอ่ะเราทำเองเกิดไฟช็อตชี่อ่ะทำยังไง
ก็จะเรื่องใหญ่อีก อ่าอ่าเข้าใจได้แต่ว่าเห็นด้วยนะเพราะส่วนมากแล้วเราก็จะเรียกช่างมาทำเหมือนกัน
เจ๋งอ่าโอเค
ใช่
อ่าแต่ว่า
ก็ได้
อุ้ยเถียงไม่ได้อ่ะ
ได้ใช่
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
ต่างมุมมองต่างมุมมอง
อ่ะแต่นี่ก็รู้สึกว่ายังไงการ maintenance ของ ระเบียงก็ก็น่าจะง่ายกว่าในแง่ของการแบบเฮ้ยพื้นที่มันกว้างกว่า
เราเห็นใจช่างถูกไหม
เราเห็นใจช่างด้วยส่วนหนึ่ง
โอ้ย
เพราะว่า
อีกส่วนหนึ่งคือเรากลัวว่าห้องเราจะเสียหาย
ช่างเป็นผู้ชาย อุ๊ยขอโทษค่ะ
<laughs> เรากลัวว่าอีกประเด็นหนึ่งคือเรากลัวห้องเราจะเสียหายบางทีแบบการที่มันดึงเข้าดึงออกบ่อยๆอะเคาน์เตอร์ครัวที่มันเป็นแบบเป็นไม้เป็นอะไรสวยๆบางทีมันอาจจะแบบเกิดความแบบขูดขีดเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความเสียดายเคาน์เตอร์ครัวของเราด้วยประมาณหนึ่ง
ดูดี
หรอเป็นกุญแจเหรอไว้โชว์เหรอ
ก็เลยคิดว่าอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไว้โชว์แต่หมายความว่าต่อให้ช่างจะเป็นคนดึงออกมาก็ตามอ่ะเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าช่างจะมีความถนอมพื้นครัวกับเคาน์เตอร์ครัวของเรา
อืม
อืม
ได้อะไรเงี้ยก็คืออีกประเด็นนึงก็คือว่าอ่ะไม่ให้นั้นง่ายแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ก่อเกิดความเสียหายให้ห้องมากถ้าเกิดว่าต้องมีการดึงออกมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยตรงระเบียงมันก็แบบเป็นพื้นกระเบื้องเป็นอะไร
อ่า
ขูดได้ไม่ว่ากัน
ไป ก็ว่าแต่ก็
โอเค
แต่ก็ไม่ได้เสียหายหนักเท่าตรงครัวไง อะไรแบบ
อ่าเข้าใจได้
โอเค
นั้น
เข้าใจได้
ประมาณนั้น
อ่ะมาหัวข้อสุดท้ายในฝั่งเรากันบ้างนะครับ
อืม
อ่าก็เครื่องซักผ้าในครัวเนี่ยไม่โดนแดดฝนลมหนาวสาม
<laughs> แดด
เครื่องซักผ้าหนาวอ่ะ คุณหนาวด้วยนะ
อ่ะ
ช่วยยืดอายุในการใช้งาน
อื
อ๋
ใช่แล้ว
อ่า
อพลาสติกไม่กรอบอะไรอย่างงี
ม
ใช่ใช่ใช่
้ <laughs> อ่ะยังไงว่าไปว่าไปยังไง
เอาเลย
อ่ะ
<laughs> อ่ะก็คือถ้าถ้าเครื่องซักผ้าอยู่ตรงระเบียงใช่ไหมพี่เบนประเทศไทยอะมันมีทั้งแดดร้อน
อ่าฝนตกนะเออ
ร้อนมาก <laughs> แล้วก็ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็หนาวอากาศมันแปรปรวนใช่ไหม
อ่า อืม
การที่เครื่องซักผ้าอยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนน้องได้เจอมลภาวะความแปรปรวนนั้นตลอดเวลา
เครื่องซักผ้าหรือผิวหน้าวะเนี่ย
น้องเป็นห่วงเครื่องซักผ้า
เออมีความรักใคร่
อ่ามันก็จะส่งผลให้
ตัวเล็กตัวน้อย
มันทำให้อายุการใช้งานของน้องอ่ะมันหดสั้นลง
อืม
เนาะ
<laughs> เป็นคนที่ใช้ภาษาได้แปลกมาก
ใช่
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ทำการใช้งานใช่ไหมแล้วตัวปุ่มเครื่องซักผ้ามันอยู่ด้านบนหรือแบบอะไรเงี้ยมันทำให้เสียง่ายนะ
อ่า อ๋อ โดนแดด โดน
ใช
เพราะว่าเป็นพวก่ส่วนมากเป็นวัสดุพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
น้ำ
อ๋อฟิสิกส์เนี่ยฟิสิกส์
โดนแดด ร้อนๆมัน
ใช
โอเคเดี๋ยวกูไป
ก็จะแบบพลาสติกอาจ
่
แหวกพี่ก่อน
จะกรอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สนิมขึ้นนะอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใน ใช่หรือว่าในส่วนที่เป็นท่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นพลาสติกด้วยเช่นกัน
เออ ก็กรอบ
มันกรอบแล้วก็แตก
ใช่ใช่
แล้วก็ฝุ่นเยอะนะคะทำความสะอาดยากด้วย
ในเออก็คือ
อันนี้อันนี้ใช้เครื่องซักผ้ายี่ห้ออะไรกันเหรอ
<laughs> เออแต่ฝุ่นมันลงมาในถังซัก
ใช่
ใช
ได้อืม
ใช่
่
อันนี้ก็คือเห็นด้วยครึ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยคือหนูรู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่าผ้าคลุมเครื่องซักผ้าไหมลูก
อ่ะยัง
โอ้
<laughs> AliExpress หรือว่า
สิบยี่สิบก็มี
นี่คือเหมือนเหมือน
แอปส้มแอปฟ้า
ขาย
เหมือนตกใจเทคโนโลยีเทคโนโลยี
ก็คือสั่ง <laughs> ค่าห้าสิบหกสิบบาท ก็คือซื้อมาคุมได้
เอามาคุมได้
อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าการที่มันอยู่ในครัวอะไรยอมรับว่ามันอยู่ในที่ที่ไม่โดนแดดโดนฝนมลภาวะจริง มันทำให้เครื่องเนี่ยอายุการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ชอบมากเลยน้องเมื่อกี้คือไอตัวปุ่มกดพลาสติก
อืม
<laughs> คือที่บ้านคือลอกออกไป
เออลอก
จนไม่รู้ว่าปุ่มไหนคือหมายความว่ายังไงแล้วเพราะมันลอกไปแล้วเป็นขุ่นๆ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าถ้าจำเป็นจะต้องวางเครื่องซักผ้าที่ระเบียงจริงๆก็ทำไม
ซื้อค่ะ หมายถึงซื้อผ้าคลุมค่ะ
เออ
เทคโนโลยีผ้าคลุมใช่ป่ะ
ซื้อเทคโนโลยีผ้าคลุมพลาสติกคลุมเครื่องซักผ้าไป
ซื้อผ้าคลุม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเคาน์เตอร์ครัวมันก็ไม่ต้องซื้อไงอันนี้เห็นด้วยในแง่ของความแบบเออ
อืม
มันก็ ช่วยยืดอายุการใช้งานแล้วก็เครื่องซักผ้าไม่ช้ำมากจริงถ้าเกิดว่าเป็นเราอย่างเงี้ยฝั่งเราก็ต้องซื้อตัวผ้าคลุมเปลี่ยนตลอด
อ่ะ
แล้วขอย้อนกลับไปหัวข้อก่อนหน้าได้ไหม
โอ้โห
เออ
ผ้าคลุมอ่ะก็เสี้ยนตาเหมือนกันนะ
<laughs> ก็จริง เพราะบางทีก็ไปซื้ออะไรเป็นไดลายเออ
ลายโดเรมอนลายโดเรมอน
นึกออกไหม
มันไม่มินิมอล
หัวข้อสุดท้ายที่เราจะมาทำให้ฝั่งนู้นเขาได้แบบ รู้สึกจ่อย
จริงเราเตรียมข้อมูลมานับหนึ่งปีเลยสำหรับหัวข้อนี้
เกินไปหน่อย
โอเค
เกินไปหน่อย ก็คือ การติดตั้งเครื่องซักผ้าที่ระเบียงเนี่ยทำให้เราสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าได้สองระบบ
ยังไงแม่
คือทั้งฝาหน้าและฝาบน อ่า ก็คือเครื่องซักผ้าเนี่ย โอ้โห ซึ่งกูเป็นคนพูดด้วย แต่ว่าดูขิงกว่าใคร เครื่องซักผ้าเนี่ยมันมีสองรูปแบบใหญ่ๆเนาะ คือฝาหน้าและก็ฝาบน ซึ่งราคาเนี่ยฝาบนจะถูกกว่าฝาหน้า คอนโดของเราเนี่ยบังคับให้เราต้องติดตั้งเครื่องซักผ้าในเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยมันได้แต่ฝาหน้า ซึ่งฝาหน้าแพงนะคะ
แพงแน่
บางทีไม่มีเงิน
ต้องรวย เออ
ก็ไม่ถึงกับรวยแต่มันแพง
เออ อ่ะ
และการที่อยู่ที่ระเบียงทำให้เราเลือกได้ว่าอุ๊ย ช่วงนี้รู้สึกว่าเงินมันหายากจัง
ใช่ ปิดบน
สามารถซื้อเครื่องซักผ้าฝาบนมาติดตั้งที่ระเบียงได้มีสอง option ให้เลือกว่าจะเอาฝาหน้าหรือฝาบนก็สามารถทำได้
ฝาไหนก็ได้
เออก็ถูก ก็ต้องยอมรับว่าอ่าเครื่องซักผ้าฝาบนอะราคาจะถูกกว่า
ถูก
ถูกกว่า
จริง
กว่า
แต่ว่าเครื่องซักผ้าฝาหน้าซักสะอาดกว่านะคะ
หรอวะ
ๆหรอ
ใช่
หรออาบูโลจี้นะ
ไม่ชอบอ่ะ
จริงๆ อันนี้จริง
หรอ
อันนี้เคยแบบว่าถามอ่าพนักงานที่
เออ
ไอ้รู้สึกพูดใช่ไหมเนี่ย เหมือนกับว่าตัวถังซักของตัวฝาหน้ามันจะมีความแบบสปินที่ดีกว่าฝาบน
ใช
อื
อ่
่
เหมือน
า
ม
ฝาบนส่วนใหญ่จะ
แต่เรากำลังพูดในเรื่องของความหลากหลายในการซื้อมาติดตั้งที่คอนโด
เราก็ติดในครัวได้นะ
หรอแล้ว
ยังไง
แล้วหนูจะทำยังไงหนู
ยังไงนะ
ยังไง
บอกดิ
อ่ะไหนอ่ะ ติดตั้งก็ต้องว่าฝาบน
ก็คือผ่าเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็เป็นฝาเปิดเงี้ยหรอ
เหรอ
บางทีเคาน์เตอร์ครัวมันไม่ได้บิวทั้งหมดของตัวห้องครัวไง มันจะมีช่องช่องหนึ่งบางคอนโดมีช่องสำหรับวางเครื่องซักผ้าที่แบบสามารถเปิดฝาหน้าได้
ฮะ
เออเออจริงเออจริงว่ะแหมเออเออจริงอันนี้หลายคนหลงลืมไปว่าบางทีอ่ะที่วางเครื่องซักผ้าในครัวอะอย่างอันนี้พูดเลยกันแล้วกัน
ถูก เออเออเออ
อืม
อย่างของศุภาลัยบางโครงการอ่ะมันไม่ได้บิวปิดด้านบน
อืม
อ่าแต่ว่ามีช่องให้
เนาะมันวางเครื่องซักผ้าในครัวแล้วก็มีตัวทอดเวรขึ้นมาให้ฉะนั้นเราสามารถติดตั้งฝาบนด้านในได้เหมือนกันอุ้ยแพ้แล้วว่ะ อันเนี้ยกรณีเนี้ยไม่ใช่ว่าเราไปเอาเครื่องซักผ้าวางตรงที่วางตู้เย็นนะ
อืม
ใช่ใช่ไม่ใช่
เออเขาจะมีช่องเครื่องซักผ้าให้เลยซึ่งอันเนี้ยเหมือนกับว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถวางเครื่องซักผ้าแล้วก็วางเครื่องอบผ้าซ้อนด้านบน
ใช่
ใช
ได้เขาเลยไม่ทำเคาน์
อืม
่
เตอร์ครัวปิดอะไรแบบนี้อ่ะเออนี่ดีมากเลยที่พูดขึ้นมาเรา
อืม
ถั่วต้ม
ต้องแพ้สิถ้างั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเรายอมรับว่าเราแพ้ได้
<laughs> แต่มันก็ไม่ใช่ทุกโครงการที่เป็นอย่างนั้นไง
อ่ะ
อืม
หลายๆโครงการส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ปิดมาเนาะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วอยากจะได้เครื่องซักผ้าที่เป็นฝาบนอ่ะต้องวางที่ระเบียง
ใช่
อืมประมาณนั้น
ประมาณนั้นจ้า
แต่ว่าฝาหน้าซักสะอาดกว่า
<laughs> ไม่ยอม
เอาเถอะเอาเถอะ
<laughs> อย่า โอเคสุดท้ายหลังจากที่เราทำได้ทำการเถียงทะเลาะกันมาเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังนิดนึง
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยจากที่เราคุยกันน่ะเรารู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดและก็ข้อดีข้อเสียที่ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนเลยของเครื่องซักผ้าในสองตำแหน่งนี้ในคอนโดเนาะถ้าเป็นในครัวอย่างที่พี่กับน้องปายบอกว่าอ่ะมันติดตั้งได้อย่างเป็นสัดส่วนมีความอ่ะสะดวกในการใช้งานอันนี้เราก็เห็นด้วยในจุดนี้แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเหมือนกับเราสามารถที่จะถนอมตัวเครื่องได้เนาะคือว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่โดนแดดโดนฝนใช่แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบที่จะให้เครื่องซักผ้ามาอยู่ในครัว
อืม อ่า อ่า สะดวกถูก ใช้งานได้นาน
อืม
การที่มันอยู่ที่ระเบียงเนี่ยก็ต้องยอมรับในเรื่องของความที่อาจจะโดนแดดโดนฝนอายุการใช้งานอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ยืดได้ยาวเท่ากับในครัว
อ่า อ่า ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เครื่องซักผ้าอยู่ที่ระเบียงเนี่ยก็นี่รู้สึกว่าก็ยังยืนยันว่ามันสามารถลดเสียงได้จริงๆนะถึงแม้ว่าบางเครื่องเนี่ยเขาจะมีการทำระบบให้มันเสียงเบาลงแต่ว่าบางทีเนี่ยห้องสตูเนี่ย
อืม อ่า อืม
การที่เราไม่ได้กั้นผนังกระจกของครัวหรือว่าห้องนอนเนี่ยเสียงมันก็เลยลอดมาได้จริง แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเครื่องซักผ้าที่อยู่ที่ระเบียงเนี่ย
ง่ายกว่า
maintenance ได้ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
และก็กรณีที่ตัวเครื่องซักผ้ามีการที่จะน้ำรั่วเนี่ยก็สร้างความเสียหายให้กับห้องของเราเนี่ยน้อยกว่าด้วยเพราะมันไม่โดนเคาน์เตอร์ครัวเนาะส่วนอันสุดท้ายที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการติดตั้งเครื่องซักผ้าได้สองระบบเนาะ
ไม่
อืม
และปายพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีห้องครัวที่สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าแบบฝาบนได้เหมือนกันคือเขาไม่ได้มีเคาน์เตอร์ครัวมาปิดอัน
อืม
อ่ะ
เนี้ยเป็นประเด็นที่ดีมาก
จริง
อืม
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่มันจะมีห้องของคอนโดบางโครงการเนาะที่เราเคยไปรีวิวจะเป็นศุภาลัยแต่ในขณะเดียวกันห้องคอนโด type ส่วนใหญ่จะไม่ทำที่วางเครื่องซักผ้ารูปแบบนี้หลายๆโครงการก็สามารถที่จะติดตั้งเครื่องซักผ้าในครัวได้แค่ฝาหน้าเท่านั้นถ้าอยากได้ฝาบนก็อาจจะต้องไปที่ระเบียงอันนี้ต้องลองชั่งน้ำหนักดูลองเลือกแปลนห้องดูว่าโครงการไหนที่เขามีแปลนห้องครัวที่สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าฝาบนได้ก็ลองเลือกดูคือจริงๆแล้วหลายโครงการมีส่วน
อืม
ใช่
กลาง
เออ
มีส่วนกลาง
ที่สามารถที่จะ
นี่จะยิงเข้าห้องซักแห้ง
ไปหยอดเหรียญหรือว่าแบบไปหยอดเหรียญไปต่างๆได้หรือว่าบางบางที่เนี่ยเขามี shop ด้านล่างซึ่งเขารับซักรีดด้วยอะไรอย่างนี้ก็ลองดูสำหรับ
เออเป็นห้องซักรีด อ่า
อันนี้คือหมดกังวลเลย
คนที่ไม่อยาก ใช่ไม่ต้องยุ่งยาก
เออ ไม่ต้องเถียงกัน
อืม
ใช่ไม่ต้องยุ่งยากแต่ในวันนี้เนี่ยให้เรามาเถียงกันเพราะว่าก็รู้สึกว่าหลายๆคนที่ซื้อคอนโดก็อยากจะมีเครื่องซักผ้าของตัวเองใน
ไม่ต้องเถียงใคร อืม
ใช่
ห้อง
มันสะดวกกว่า
อ่าใช่ก็ลองดูว่าชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนมากกว่ากันแล้วก็ห้องที่เราไปดูมาเนี่ยเขาให้ติดตั้งแบบไหนก็ลองไปเลือกกันดูวันนี้ก็รู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวมากทีเดียว
แต่มีความรู้นะ
เพราะว่า อ่ามีความรู้เดี๋ยวเอาจริงๆ เทปดิบเนี่ยอาจจะวุ่นวายมากเดี๋ยวจะตัดต่อให้มาดูเรื่อง
อ่ะ
<laughs> ก็ลองดูอ่ะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง
คอนโดนิว
คอนโดนิวของเราด้วยคลิปหน้าเรื่องโต้วาทีเนี่ยจะมาโต้กันเรื่องอะไรจะมา talk กันเรื่องอะไรก็รอติดตามหรือว่าใครมีประเด็นที่อยากจะให้เรามาถกเถียงกันหรือว่าเป็นประเด็นที่กำลังคิดอยู่และหาทางออกไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันจะมา talk จะมาโต้วาทีกันเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ